สวัสดีค่ะ ฉันชื่อแป้ง เป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะต้องมาเจออะไรแบบนี้กับตัวเอง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 2 ปีก่อน ตอนที่ฉันต้องย้ายมาอยู่คอนโดคนเดียว เพราะเริ่มทำงานใหม่ในกรุงเทพ คอนโดที่ฉันได้มาอยู่ มันไม่ได้ใหม่มาก แต่ก็ไม่ได้เก่าจนรู้สึกแย่ คืนแรก ฉันหลับสบาย ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่พอเข้าสู่คืนที่3ฉันฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ที่มุมเตียงฝั่งปลายเท้าฉัน เธอไว้ผมยาว ใส่ชุดนอนสีขาวเก่าๆ ใบหน้าเธอหมองมาก เหมือนคนที่ร้องไห้จนไม่มีน้ำตาแล้ว ฉันสะดุ้งตื่นตอนตี 3เปิดไฟทั้งห้อง แล้วก็คิดแค่ว่าคงฝันร้าย แต่หลังจากนั้นฉันฝันแบบนี้ทุกคืน ฝันเหมือนเดิม ท่าทางเดิม สถานที่เดิม เธอนั่งอยู่ตรงมุมเตียงนั้น ไม่เคยพูดอะไร แล้วสิ่งที่เริ่มทำให้ฉันกลัวมากขึ้นก็คือ เช้าวันหนึ่ง หลังจากฝันแบบนั้นอีกครั้ง ฉันพบว่าต่างหูข้างขวาของฉันหายไป ไม่ใช่แค่หาย แต่ฉันวางไว้บนโต๊ะแน่ ๆ แล้วมันก็ไม่มีใครเข้ามาในห้องนี้เลย จากนั้นก็เริ่มมีของชิ้นเล็กๆ หายไปอีกทีละอย่าง เช่น กิบติดผม ยางรัดผม ปากกา สมุดโน้ต จนสุดท้ายฉันเริ่มรู้สึกว่าผู้หญิงในฝันอาจจะไม่ได้อยู่แค่ในฝัน ฉันเลยไปถามรปภที่คอนโดว่า ห้องนี้เคยมีใครอยู่มาก่อนไหม พี่รปภเงียบไปพักหนึ่งแล้วบอกว่า น้องรู้ไหม ห้องนี้เมื่อ 3 ปีก่อน มีผู้หญิงอยู่คนเดียว แล้วเขาก็เสียชีวิตในห้องนี้ ฉันถามว่าเกิดอะไรขึ้น พี่เขาบอกแค่ น่าจะฆ่าตัวตาย เพราะทะเลาะกับแฟน แล้วแฟนก็ไม่กลับมาอีกเลย ฉันยืนช็อกตรงนั้น เพราะสิ่งที่เขาบอกมันตรงกับสิ่งที่ฉันฝันเห็น ผู้หญิงคนนั้นอาจจะยังรอใครบางคนอยู่ และที่เธอร้องไห้ตรงมุมเตียง เพราะนั่นอาจเป็นจุดที่เธอจากโลกนี้ไป หลังจากวันนั้นฉันย้ายออกทันที แต่ทุกวันนี้เวลาฉันหลับ ฉันยังคงฝันถึงเธออยู่บ้างเป็นบางคืน และในฝันเธอก็ยังคงนั่งอยู่ที่เดิม ไม่เคยไปไหน คุณเคยฝันแบบนี้ไหมคะ ถ้าคุณเคยเจอฝันที่เหมือนจริง หรือเคยรู้สึกเหมือนมีใครอยู่ข้างเตียง ลองเล่าให้เราฟังในคอมเมนต์ได้นะคะ และถ้าอยากฟังเรื่องหลอนๆแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องคืนนี้มีเรื่องเล่า เพราะคืนนี้อาจมีเรื่องของคุณให้เราเล่าต่อก็ได้นะ